เกิดมาเป็นแม่เขานี่มันสบายหรือมันลำบากวะเนี่ยข้าวก็ต้องกินแม่ลูกก็ต้องเกานี่ไงเวรกรรม
อันนี้ยุ่นฉันอย่างนั้นยุ่นจะมาพึ่งแม่ไง
ตามหากูทั้งวันเลยเช้ามาเนี่ยมันตามจังเลยเนี่ยถ้าทำกับข้าวกินเนี่ย มันจะต้องเกาหลังมันอีกวะ
อันนี้ยุ่นจะเป็น
เออ
ที่พึ่งของแม่
ไม่ต้องพี่พึ่งอะ
แม่จะเป็นที่พึ่งของนุ่นคนเดียวไง
อือหือ
ใช้บอยบอยมันก็เกาอยู่ไม่ได้
<laughs> จะเกาเองดิ ไม่แข้งไม่ขาไม่แขนก็เกาเองสิลูก
ไม่ได้
อืม ให้แม่กินข้าวก่อนได้ไหมนี่น้อง
แม่ไม่มีแม่เกาอย่างนี้นุ่นเกาอย่างนุ่นกำลังเคิม
เบื่อหน่าย
แม่ไอ้โบอ่ะ
เบื่อมึงเนี่ย
นุ้ย
มึงไม่ต้องอุ้ย
นี่นี่ยังไม่ตกใจอ่ะ
เดี๋ยวเสียงมึงซ้ำกันมึงมันต้องอุ้ยมึงอุ้ยเบาหน่อย
นี่แมวหน่อย
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกหืม <laughs> เสียงใครนะเนี่ย
ยังไงอ่ะ
โอ้โหเป็นแล้ววะข้อข้อแล้ววะ
เป็นไง
มึงจะต้องนอนกับกูตรงนี้ไหมอ่ะอืมขนาดก็ต้องนั่งกันเนี่ย
ไง
อืม สมัยก่อนก็ดาบก็แกว่งเปก็ไกว
ทำไมเนี้ย
สมัยนี้ข้าวก็กินหัวก็ต้องเกาข้าวก็กินหัวก็ต้องเกา ข้าวก็ต้องกินหัวก็ต้องเกา หมดยุคไปแล้วกรุงศรีอยุธยาสิ้นคนดีแล้วกู รัตนโกสินทร์ศกกูต้องเป็นอย่างนี้เจ้าเหรอเนี่ย กูจะสงสารใครดีเนี่ยตัวเองหรือว่า
ไม่ต้องสงสารนันนุ่นไงนันนุ่นไม่มีใครเกาหลังเกาหัวให้
อีเจนมันไม่เคยมายุ่งวุ่นวายเลยกูพูดถึงอีเจนนี่แค่เนี้ย อีเจนมันไม่วุ่นวายอย่างนี้เราจะมาถูกเนื้อถูกตัวมันไม่มีนะเจนเนี่ย ไม่ได้เลยห้ามไปถูกตัวเขาเขาจะมีโลกส่วนตัว เขาอยากจะออกของเขาโดดถีบประตูปัง งั้น อีนี่ลองอุ้ยไปขี่ไปตดลองตามอยู่นั่นนะ อีโบไม่งั้น นั่งส้วมกำลังกินขี้อยู่ขอโทษนะเอ้ยไม่ใช่กำลังกินอะไรขอโทษ นั่งส้วมอยู่มันเดินไปเลย ขาพันหัวถูหัวไถ
ก็รู้เก่งไงแม่หนูอยากไปหาแม่ไง
เก่งหาเลยกูขี้ไม่ออกไงหัวไถหัวถูกูต้องอุ้มมันก็ทั้งขี้ขี้อยู่แต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้ไง อยากก็ถ่ายรูปให้ เอฟ ซี ดูมาอีนู่นมาแกนู่นมาแกอีโบมาอีนู่นมาตายกูอยากโกกมาลงส้วมไปเลยแล้วกัน ดึงชักโครกลบไปในส้วมเลยแล้วกันเฮ้อตายกับมึงขาดแม่สักคนมึง อยู่กับพี่เหน่งมึงเหรอ ปากเสียงกันไปจะอุ้ยมี อะไรมีมึงไม่มีแม่อุ้ยมึงไม่มีแม่อุ้ยแล้วมึงอยู่กันนะกูไม่เอาพอลูกเอ้ย เนี่ยพัดผักบุ้งเนี่ยโถทั้ง ซื้อผักบุ้งมาเนี่ยกำมาสิบบาทสามกำอ่ะไปซื้อเขากินโอ้เมนูนี้นะห้าสิบหกสิบนี่สามสิบบาท ตบพริกบับเดียวยังตบยังไม่สลบเลยความที่แมว ลองจนพริกไม่มีเวลาตบอยากจะตบแมวแทนพริก
นุ้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทักคำนะลูกเอ้ยมีเอ้ย อืม
วิ ข้าวต้มย้อยใส่หัวนิ้วนะมี่
ปล่อยมากมดแตะหัวมัน
ข้าวต้มย้อยใส่หัวนิ้วนี้
เปลี่ยนมากินข้าวกันยุงก็แมว ฮ่าคืนทั้งพวงเลยคืนทั้งพวงเลย ลากไปลงนี่นี่ ตายเลย มีแมวอยู่ในนี้ตัว